โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอคเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Y Baby Ape นะครับหรือว่าเกมลิงสุดวายของเรานั่นเองผู้ชมเอ้ยหลังจากที่ดองไปไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรผู้ชมตั้งแต่เกมใหม่มันออกมายังไม่เคยเข้าไปสักทีเลยปะวันนี้สักหน่อยก็แล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยจุด <laughs> เพราะหนุ่มหน้าบนคนหน้าลิง อ่ะมันไปสู่กันต่อแล้วครับผู้ชมหลังจากที่โดนสาวถ้ำตบมานะอยากจะพูดเลยว่าอายคน <laughs> อ่ะก็จะรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อไป ว่าซื้อเปิดประเดิมไปเลยดีกว่าจานสมัยละ20นะกำลังดีผมว่า ป๊าบ ซื้อฟีเจอร์ <laughs> ชอบก็จัดประหยัดทำใหม่ เกมนี้มีดีที่ลิงเนี่ย พี่ลิงน่าเบื่อของเรานั่นเองผู้ชมเอ้ย <laughs> ว่าไปแล้วก็น่าเหมือนกูเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่าเหลี่ยมไหมผมว่าเหลี่ยมนะเกมนี้แต่ก็ ไม่ได้ขนาดแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นมา ถือว่าเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าสไตล์ใหม่ๆของ PG ที่ทำออกมาก็เลยกัน เกมใหม่ที่แบบเป็นสไตล์ใหม่ๆเกมแนวนอนนะหลังจากที่เราไม่เห็นแบบเกมแนวนอนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ สักพักใหญ่ๆแล้วส่วนมากเกมแนวนอนจะเป็น PP นะครับ PP เกมค่าย PP มากกว่าแพ็กมาติกผู้ชมจะเป็นเกมแนวนอนล้วนเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะแนวนอนล้วนนะเท่าที่ผมเล่นมาก็เป็นเกมแนวนอนล้วน ส่วนมาก PG ก็จะเป็นเกมแนวตั้งล้วนนะครับเกมแนวตั้งล้วนนะเพราะว่าคนส่วนมากก็เล่นในมือถือกันนะครับ ถ้าเป็นเกมแนวนอนแบบนี้ก็อาจจะได้นอนเล่นผู้ชม โอ้เดี๋ยว 1,500ชิบหาย What สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ อะไรอ่ะ อ๋อไม้แรกกูเล่นกูเลยมาสัก500กู500 800มันก็ไม่น่าเกลียดนะเพียน อะไรวะ เบ็ด40ก็แล้วกันมันก็ได้เล่นผู้ชม เบ็ดแพงมันจ่ายยากอ่ะ ไปสัก80มันก็แล้วกันตรวจ กูเลยอยากชอบเลยอ่ะโอ้ยของดีจัด ก็อย่างว่านะ มันจะให้มันมาจ่ายแบบทุกเกมมันก็ไม่ใจเบอร์ มันก็เอาค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันถ้ามันดีมันคงจะดีเองนั่นแหละ มั้ง <laughs> แต่วันนี้ก็ทรงดีอยู่นะครับกลับไปย้ำสาวถ้ำก็รู้สึกว่า ก็มีจ่ายอยู่ผู้ชมจ่ายบ้างจ่ายมานิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้พอจะยาไส้เราขนาดนั้น มันก็ไม่ดีพอที่จะแบบนำพาเราไปสู่แบบชัยชนะขนาดนั้นผู้ชม จริงๆกูกินตุ่ๆตั้งแต่10 นาทีแรกแล้วแหละ แค่ฝืนดันทุลังไปเฉยๆผู้ชมเอ้ยน้ำตาจะไหล แล้วเกมจ่ายน่ารักเหลือเกิน ตรงนี้เกมดังของ DPG เขาแบบ ค่อนข้างดีเลยนะเป็นเกมทำเงินของ PG อะ ทำเงินไงอะไม่ได้ทำเงินให้เรากันทำเงินให้มันแหละ ดูดเอาดูดเอาลูกพี่อย่ากลับปิง กูถามจริงเถอะ วายมาเคป้าไปมาพอโซ่ปลดล็อกนะครับมันจะปลดล็อกฟีเจอร์ Y ตรงกลางแล้วก็ตัวคูณนะครับมันจะเป็นตัวคูณบวกกับ Y นะตัวนี้ก็จะเป็น Y ด้วยเป็นตัวคูณด้วยผู้ชมนะครับตัวคูณ2ถึง infinity นะไม่มีที่สิ้นสุดถ้าคุณ combo ไปได้ถึงล้าน combo นะครับไปได้ถึงล้าน combo นะครับตัวคูณตัวนี้ก็จะเป็นคูณล้านนะครับผู้ชมถ้าเราเล่น bet 1 บาทเราจะได้1 ล้านนะถ้าเราเล่น bet 100ก็เราก็จะได้100 ล้านนะครับ ปั่นไปเถอะ ให้มันผ่าน3 combo ไปก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย3อ่ะแล้วก็ผ่านไป <laughs> ธรรมดาผู้ชมมันก็ทำเกมอะไรแปลกใหม่มาเฉยๆแหละ อุ้ย ฟรีเกมแรกครับ เอาเด่นลูกเว้ย นานๆเล่นทีนึงอ่ะปกติเกมแบบเกมใหม่ที่เราดองมาแล้วมันดีขึ้นอ่ะ เบรกจบเจ้าไม่แล้วเหลือแตกไง What อุ้ย แล้วก็เอไหลต่อสวนยางพาราแปดมีตัวจับบอลแมมแถวแรกแมมแถวแรก ภาษาอุ้ย มึงเอาจริงดิปั๊บเอหายตาหน้า มีตัวจับบอลคูณ10แล้วนะเคกับเจของโบกับเจ้าสวนยางพาราแปดวายลงตัวนั้นและกับพิซซ่าหายสวนจัดปลาจิกพัสซี่และกับสิบหายต่อปั๊บ เฮ้ย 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 มันรู้สึกชื่นใจแบบนี้มานานแล้ว ฮัลโหลยายดงยังตื่นในใจก็มาดิเว้ นานๆอย่างนี้สักทีกูขอ ซึมซับบรรยากาศแบบนี้มาในหัวจิตหัวใจกันละเพียด จดจำ remember ไว้ เดี๋ยวกูอย่าว่าวเยอะดิ เดี๋ยวลูกเว้ยกูก็ดีใจไวไปเนาะบางที เฮ้ยแต่ตัวคูณเยอะแล้วนะ พันโลใหญ่หนงจังจืดใจจอยครับ ตัวคูณเยอะแล้วนะ คูณเท่าไหร่วะเนี่ย คูณ22นะ ไม่มีตัวจ่ายครับเอตัวแรกไม่มี ปั๊บ10ปลายทางหน้า300และก็กล้วยมาช่วยจัดปลาลาจิก ไม่มีตัวจ่ายต่อ บึ้มบึ้มอีกสักดอกหนึ่งป่ะเพราะว่าตัวคูณเยอะนะผู้ชม เพลงหน้าเต้นใช่ป่ะ ดีๆลูกเว้ย หมดกัด ว่าจะคนใส่นี่ โอ้เดี๋ยว6,000เนาะ สักหมื่นปะ สักหมื่นไปจัด กำลังดีปะสักหมื่นปะ รู้ตัวแพ้สุด ถ้าได้เต็มหน้าแล้วเมื่อกี้นะ ถ้าได้เต็มหน้าแล้วมึงกูบอกเลยเลิกเล่นนะ บึ้ม ก็มาที่แบ๊ <laughs> ตามมุนนะ โอ้เดี๋ยว อุ้ยตัวแพงนั่นแหละ2,800สวนยางพารา8แล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อ พอ10,000มันให้10,000จริงวะ บึ้ม หมุนท้ายครับ ไม่มีตัวจ่ายชัดเจนครับ ดีก็บอกว่าดีแหละ เกมเขาดีนะพนุ่ม <laughs> มาเฉยเลยเว้ยผู้ชม เป็นการแตกแดงครั้งแรกนะเป็นการแตกแดงครั้งแรกของเกมนี้การแตกแดงครั้งแรกของเกมนี้ โอ้ยดีดีดี ให้มันดีอย่างนี้ไปตลอดนะ ให้มันดีอย่างนี้ไปตลอด คงเส้นคงวาหน่อยเนาะ <laughs> ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ10หมุนปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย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  ลูกพี่ จ่ายมา10,000เดียวมึงเอาคืนหมดเลยเหรอ เพิ่ม bet ครับจังหวะนี้ทรงดีนะ50ไป50พอแล้ว ไม่เดี๋ยว bet 100ไปเลย ว่า bet 100น่าสนใจว่ะ คือตั้งแต่เห็นตอนมันไหลนอกแล้วนะ ไม่แน่นะผู้ชมคือบางเกมมันอาจจะมาหมุนมือก็ได้แต่ว่าซื้อมันอาจจะไม่ดีครับบางเกมอาจจะมาดีทางซื้อแต่หมุนมืออาจจะไม่ได้ดีนะมันก็อาจจะสลับกันไปหรือบางเกมอาจจะมาทั้งสองนะครับแต่ส่วนมากหลายๆเกมนะไม่มาทั้งสองครับ <laughs> แม่งมันไม่มาทั้งสองแหละปัญหาตอนนี้คือมันไม่มาทั้งสองอันนั่นเลยซื้อก็ไม่จ่ายพุ้นมือก็ไม่เข้าใช่ไหม ก็ประชาสัมพันธ์นะไปยังช่องใหม่นะช่องนี้ก็จะพยายามก็ตอนนี้ต้องทำช่องใหม่ด้วยนะครับคือช่องใหม่ที่จะทำนะครับจะเป็นช่องที่รวมทุกค่ายเกมเลยนะครับรวมทุกค่ายเกมไม่ว่าจะเป็น No Limit นะครับ PG PP วุ้ย เอาเป็นว่าทุกค่ายเกม นะครับ เอาไปปนกันนั่นแหละ มุนเอเลคือแบบ มุนเอเลคือจะต่ำคุ้ง ก็เหมือน PG มันจะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วช่วงนี้นะครับก็มันเบื่อๆแล้วกันผู้ชมนะครับก็ไปเล่นช่วงนี้คือจะพยายามเรียนรู้ค่ายอื่นๆแล้วกันผู้ชมนะครับ นั่นแหละสวยยาพาราแปด จ่ายเหรอ อุ้ย เฮ้ยสองไม้ติดเหรอ What เฮ้ย ฮะ เป็นร้อยว่ะฮัลโหลใหญ่โหนกยังจืดแต่ใจขอแตกในแบบเมื่อกี้ดิเปลี่ยนเบ็ดก็จ่ายเหรอ หรือว่าทฤษฎีนี้เราจะใช้ได้ว่าจ่ายคือสมมติว่าเบ็ด40ใช่ป่ะเบ็ดแรกที่มันจ่ายพอมันจ่ายไปแล้ว เราเปลี่ยนเบ็ดเล่นอย่างนี้ไหม เนี่ยพอเบ็ดนี้จ่ายปุ๊บใส่เบ็ด200ไปเลยอะไรเงี้ย ไม่แน่น่ะ นั่นแหละแกเรามาสวยยาพาราไปไว้มาทำงานแล้วก็เจอะไรต่อสู้จัดประหลัดขิกตามด้วยวายอีกหนึ่งตัวไม่มีตัวจ่ายครับโอ้โหเสียดาย ฮัลโหลใหญ่นกยังอยู่ในใจ5,500ลำไปดัง <laughs> ยังไม่หยุดยังไม่หยุดแล้วก็เคสองไม่ลงครับสามหมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับหมุนท้าย น่าจะเบรกนะผู้ชม ผมเมื่อย นานๆทีอย่างเงี้ยเนาะ ข้อคิงหน่อยแล้วกันพนม <laughs> เพิ่มเบ็ดเลยครับรออะไร มีถึงเท่าไหร่วู้เดี๋ยว เฮ้ยรอเพิ่มเบ็ดก่อนอย่าเพิ่งเข้าแป๊บนึง200ป่ะ จบ ชอบก็จัด ประหยัดทับใบ ปิดเทอร์โบไป เอาลุ้นๆไปเลยปิดเทอร์โบนะ อุ้ย แล้วก็สิมาอะไรต่อแบบแรกลงบ่ไม่ลงไปลงแถวสองเสียดายป่ะ ถ้าสลับกันนะแตกหมดได้หมดแล้วนะ ป้าบเจมาครับ หลักอ่ะ เอาวายมาเอา กล้วยเจ็บหน้าไม่จ่ายเอา พอปิดเทอร์โบก็ slow life ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าสำหรับใครชอบความคุ้มนะผู้ชมแนะนำเกมนี้นะ slow life ไม่ต่างจากเกมไอ้ นินจาและคูณ ก็ลุ้นดีไปอีกแบบเหมือนกันนะ ปกติมันชินนะผู้ชมเวลาผมกดมืออะไรก็แล้วแต่ส่วนมากผมจะกดเทอร์โบนะเพราะว่ามัน ความรวดเร็วผู้ชมเอาความรวดเร็ววู้ยกล้วย เนี่ย ไม่แน่นะ อุ้ยขออภัยผู้ชมอุ้ย พี่เกมหน้า bet 400เลยปะ พี่เกมหน้าเอา bet 400เลยปะ ยังไม่หยุดวายมาทำการมีตัวจ่ายต่อปะไม่มีตัวจ่ายครับ แล้วมันจะจ่ายไหมวะ กลัวว่ามันจะไม่จ่ายเลย แม่งมองขึ้น bet แพงมาแบบเหลี่ยมมันก็เริ่มเยอะน่ะ ไม่มีตัวจ่ายครับอย่างน้อยๆ combo ช่วงแรกก็ภาวนาให้ combo ไปก่อนนะเพราะว่าอย่างนั้นมันเพิ่มตัวคูณไปตัวคูณนะครับจะเพิ่มตาม จะเพิ่มตาม combo นะจะเพิ่มตาม combo ที่มันผ่านไป โอ้ย bet 200มันต้อง50,000โน่นลงไป โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบรก โอ้สองผลท้าย เบรก5,000เหรอ3,400ผู้ชมไม่ถึง5อ๋อมัน5,000เพราะมันไหลนอกอ๋อโอเคอ่ะ ไม่ได้แพงอะไรเลย15 เท่า ว่าแล้วไงพี่ มันจะมาจ่ายอะไรขนาดนั้นแล้วลงไปสองรอบแรกมันจ่ายแล้วอ้าวโอเค เพิ่ม bet ดีไหม ว่ากูอยากลองเหมือนกันว่าไม่ได้ขึ้น bet แพงๆนานแล้ววะเอาไป400เลยกัน หมุนมือเลยเนี่ย มันต้องเทอร์โบมันต้อง auto หมุนมือ มันหมานไปนะ อุ้ย เกม เฮ้ย วายมา และกระสิบใจต่อสวยงามพระรามแปดอย่างน้อยๆเจกับอะไรวะเนี่ย พอเราเล่น bet แพงผู้ชมมันจ่ายแต่ละทีจ่ายแต่ละทีมันน่าสนใจเหมือนกันนะ เอาดิ เอาดิลุกไป50,000ถึงไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ย จานลูกกลัวแล้วกูไหว้แล้วเอาไหว้จริงๆเอาไหว้จริงอ่ะเพื่อน มันต้องเข้าแล้วป่ะ มันต้องจ่ายแล้วมันโอ้โหจานมงกุฎแถวแรกไม่มีโอ้โหลูกกลัวละจานเป็น400ดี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 น้อง หกหมุนท้ายครับ กูไม่จ่ายโอ้ยอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าเยอะเอทแลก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  ไม่ลงเป็นเค สี่หมุนครับ ไม่มีตัวจ่ายอีกเอา ปั๊บขวดอะไรวะนะ สองหมุนครับ โอ้หมุนท้าย เดี๋ยว ประมาณ10 กว่าเท่าของเงินเดิมพันอะว่ามันไม่ต่างกันกับเมื่อกี้เลย เอาไงดีวะจาน ปัจจัยเหลือ50,000กูว่าพอดีกว่า กำไรน้อยดีกว่ากำหมัดนะ กำไรน้อยดีกว่ากำหมัดนะ ได้แล้วก็รู้จักพอให้เป็นครับไม่หนีกูบอกได้เลยโลภมากลาภหายครับเหลือแต่ข้าวเหนียว อย่างก็จะมีหน้าแบบมาเล่นมุกอีกครับ <laughs> ของแท้ ลืมเสีย ปีเกมทั้ง200ทั้งเบ็ด400สภาพไม่ต่างกัน10 กว่าเท่าอ่ะกูเลยอยากชอบเอ้าคงได้พอแค่นี้แล้วกันผู้ชมครับ ก็กำไรแล้วทำไงก็ได้นี่ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ดัน bet แพงมาสักพักหนึ่งแล้วนะ bet 100 200ไม่ได้ดันมาอู้ดิแม่งวันนี้มาเกิน limit ว่ะมาถึง400เลยว่ะจาน นานเล่นทีเอาหน่อยก็แล้วกันนะพอกำไรมาแล้วก็ มันก็ไม่ได้อยากไปต่อขนาดนั้นดูจากทรงเกมแล้วมันเหมือนจะดูดกลับแล้วนะผู้ชมพอเข้า2 free game แล้วก็จ่ายไม่ได้แพงมากนะครับจ่ายแค่10 กว่าเท่าของเงินเดิมพัน ก็เอาโอเคนะครับก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยาก ไปต่อหรือยังไงยังไงก็ดูสภาพดูทรงเอาก็แล้วกันเด้อผู้ชมเป็นกำลังใจให้นะครับ อ้าวคงได้พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงได้พอแค่นี้ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ก็คงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันมาคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ สักทีตัวจ้า <laughs>